Okay, are you ready? Well, let me tell you what to do. Get it, get it, just like that. Walk it, it, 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 lock it, it, get it, just like that. Yeah. Mama, mama.
วันนี้เสนอตอน ป่วนปะทะป่วน เออ คุณคุณฮะ โอ้โหโอ้ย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 เป็นอะไรอะ กรีน ขอถามหน่อยนายเป็นอะไร เฮ้ยดูสิ มันคือรถของฉันยังไงเลยโอ้ หมามุ่ย ไม่ตกใจนะ นี่มันเป็นรถของฉัน นั่งได้สองคนด้วยฮ่า เป็นไงล่ะสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ฉันขอนั่งด้านหน้านะ เออจะดีเหรอ ดีสิ โอ้โหโอ้ยหงายท้องหงายท้อง นี่สบายมากเลยนะ ไม่ทำให้ไอ้สองคนนั้นนั่งด้วยเหรอ ไม่ไอ้สองคนนั้นไม่ชอบแกล้งฉัน เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ ฉันว่านายนั่งไม่ได้แล้วล่ะ เราว่าจะหัวติดกันแบบนี้ไม่ได้นะ ได้สิ เธอเป็นเพื่อนที่รักของฉันที่สุดได้เลย นายไม่แกล้งฉันหรอก เออ แล้วทำไมถึงเออทำรถนี้ขึ้นมาล่ะ เพราะว่าฉันไปเจอใน ติ๊กต็อก มาน่ะ เพราะเขาบอกว่า เออเออไอ้รถคันนี้มันสุดยอดไปเลย ดูดู ดูแล้วจำนะหมามุ่ย เฮ้ยเฮ้ยฉันเจ็บขานะ โอ้ยมีทางเอื้อโอ้ โอ้ยกลายเป็นถนนคูตูคามาจัก ฉันต้องกลับไปอีกด้านหนึ่งโอ้ เอื้อ เฮ้ยเป็นไรไหมเอื้อ ตึงมากเลยตึงจริงๆด้วย
What's going on here? You make me feel.
ฉันว่านะ เราว่าเราต้องทำรถใหม่นี่ฉันขอบอกก่อนเลยนะ ห้ามไปเล่นกับไอ้สองคนนั้นล่ะ ทำไมอ่ะ มันแกล้งฉัน โอเค เราต้องทำรถใหม่ นี่คือรถของเรา โอ้โห โอ้นี่มันไม่ใช่รถแล้วล่ะมันคือจักรยานล้อเดียว อ๋อลืมไปฉันทำผิด นี่มันคือเอ่อเครื่องบินของโดเรมอน เฮ้ย โอ้ มันใหญ่เกินไปไหม อ๋ออีใหญ่เหรอ ไม่ใหญ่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  แต่มันหนักเกิน หนักมากเลยคือเอาจริงๆนะมันหนัก หนักมากเลยโอ้ยโอ้ย หนักมากเลยโอ้ ถ้ามันบาดตัวฉันขึ้นมาล่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันลองดูก่อนเลยนะ ปิ้ว สุดยอดสุดยอดไปเลย เออนี่มันไม่ปวดแล้วล่ะอ้าวอุ้ยโอ้ ว้าว โอ้ย ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยโอ้ย มันเออ เฮ้ยแกตายแล้วเหรอหมามุยเออรัก แกก็ตาย เออจะเลยจะขนาดนี้ช่วยฉันด้วย เอ้ยเอ้ยหมดติ๊บๆเลย เออ อีกแล้ว เหนื่อยเหนื่อยเวียนหัวเลย เวียนหัว นี่เรามาเล่นต่อสู้กันดีกว่านะเออต่อสู้ ใช่ต่อสู้ เนี่ยต่อสู้เอาปะนะเอาปะนะ เอาปะนะได้จริงก็เราฉันดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมามุยอ่ะทำไมฉันมีชีวิตอ่ะ หมามุยเรามาก่อสร้างกันเถอะ ก่อสร้างอะไรอีกอะ ก่อสร้างพระพุทธรูปยังไงล่ะ เลย ก่อสร้างพระพุทธพงศ์พระพุทธเพิดอะไรล่ะ พระพุทธรูปอะเขามีเอาไว้ก่อสร้างแบบชีวิตจิตใจที่ทุกคนนับถือ แต่ทำไมถึงนาย ต้องสร้างพระพุทธรูปเองถามหน่อยโอ้ยเจ็บนะ เฮ้ยลองบ้างเฮ้ยนี่นะโอ้ยคราวนี้ตีลังกาเลย เฮ้ยนี่นะนี่ โอ้ยอย่าทำฉันเอ้ยโดนหมวก นี่นะเอ้ย นั่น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  โอ้ยโอ้ยอ้า โอ้ยแกทำอย่างเยี่ยมฉันได้ไง คราวนี้แกเสร็จฉันละนี่แน่ แค่นี้อ่ะยังไม่พอ ฉันมีหุ่นยนต์ของนายด้วยนะ หุ่นยนต์กับฉันน่ะ โอ้มันเรียกว่าหุ่นยนต์อะไรอ่ะหุ่นยนต์หุ่นยนต์ปิ้งย่าง ฉันจะฆ่าไอ้สองคนนั้น สังเวยไอ้สองคนนั้นให้มันมา จงให้ไอ้ปื๊ดกับไอ้แดงมาไอ้แดงที่ไหนอ่ะสมชายเออนั่นแหละ ยอโอ้ยมันล้ม ว่าไงอ้า ตอนนี้เราสังเวยชีวิตของมันมาแล้ว โอ้ยนี่แกทำอะไรฉันนะ ใช่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอีกรีนแกเรียกฉันมาทำไมเนี่ย ให้แกมายืนตรงเคารพธงชาติยังไงล่ะ เฮ้ย เมียวฉันเจ็บมากเลยนะโดนหอกแทงหน้าอก <coughs> แกต้องโดนระเบิด มันคือยังไงอ่ะจัดการเลยหมามุ้ย เนี่ยโอ้ยโอ้ยเหยื่อไปแล้วเฮ้ยอ่อนแอจังเลย มาเดี๋ยวฉันโยนเองนี่นะอ้าวไม่แตก เฮ้ยคราวนี้แหละแกเสร็จฉันแน่ เปิดพิธีบูชาสวรรค์ อ้าว กลายเป็นแอปเปิลย่างอ่าฮะ แล้วต่อไปตาฉันบ้างนะ ได้เลย เปิดพิธีบูชาสวรรค์ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันพูดไปแล้ว โอ้อะไรอะประกายไฟเหรอเออ แม่นมากเลยหมามุย เออ มันกลายเป็นตุ๊กแก เออมันกลายเป็นตุ๊กแกจริงด้วย แอปเปิลมันกลายเป็นตุ๊กแก โอ้ย ถ้ามาดูการทำงานของพวกแก ช่วยด้วยโย่เชื่อ อ่า ตุ๊กแกปิ้ง เราไปผ่าเนื้อของไอ้ปื๊ดกันดีกว่า เพราะ นั่นแกนะทำอะไรนะ ฉันจะถลกหนังของมันยังไงล่ะเอามาทำเป็น โอ้โห มีดจงมาเจ็บขาเจ็บเท้า ได้เวลาที่ฉันจะต้องถลกหนังแกฉันด้วย ไม่ไม่เอาฉัน โอ้ย เออ ฉันไม่อยากโดนถลกหนัง อู้เอา ขอโทษที ที่ฉันน่ะถลกหนังแกเออ เหมียวฉันไม่อยากโดนถลกหนังอ่ะแมวแมว แกต้องโดนถลกหนังของ ของจริงโอ้ย โอ้ยช่วยด้วย ต้องถือมีดใหม่ เนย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  ตุ๊ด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 เด้อ้าวหาย เกรงกรองเกรง ฉันจะถลกหนังแก ฉันด้วย โอ้เสียบ โอ้ย ไม่เอา ไม่ ไม่ ไม่เอาว้า เฮ้ยแกตายแกอย่ามาอ่อนแออะไรทั้งสิ้น เลยอือ ถลกหนังถลกหนัง ถลกหนังเป็นชิ้นเลย ตายซะเถอะ โอ้ เมื่อตาย
ลงโทษครับที่นักเรียนไปเรียนโดยไม่มีอาวุธไม่มีอะไรไม่ได้ขัดขืนอะไรแล้วไม่มาแสดงตนด้วยว่าเป็นตำรวจมีว่ามาล็อกคอและมาตบซึ่งอย่างเงี้ยมันทำไม่ถูกต้องเรียนวุฒิภาวะกับรอง รองสารวัตรสืบเขาพูดกับจาการข่มขู่ด้วยเขาเด็กเข้าไปในห้องแล้วพยายามซ้อมด้วยเมื่อวานนี้จะไม่ยอมรับแจ้งความ
เอาไอดียังผิดแผนหมดเลยอ่ะเออใช่ใช่ เราต้องเตรียมปืนไปให้ถึง ใช่แล้วหมามุ้ย
ก็ไม่ยอมใส่
เราต้องเตรียมปืน
ตำรวจคนนี้แล้วทำแบบนี้ ประชาชนเลยครับโดยเฉพาะที่นักเรียนด้วยนักศึกษาด้วย
เดี๋ยวหมามุ้ยหยุดเดินทำไม ดูข้างหน้าดิ แฮม โจรห้าร้อยมาแล้วอ้าว
ทำหน้าที่อะค่ะแต่เราว่ามันเกินไปอะค่ะลูกเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยไม่ได้มีอาวุธไม่ได้คิดว่าจะทำก่อการร้ายอะไรเลยไม่ได้จะทะเลาะวิวาทกับใครอะค่ะ
แฮม แก มาทำไม ไปเก็บทรัพย์สินของแกไป ซะ ก่อนที่แกจะต้องโดนทรัพย์สินของแกแกต้องตายนั่นแหละ โอ้ยโอ้ยโดนยิงเลยฮ่าสี่คนเลือเลย แกหวังว่าจะมาทำฉันได้ยังไงเออ แกต้องตายด้วยเหมือนกัน ฮะอุ้ย เอาล่ะครับ ตอนนี้ อืม ตอนนี้ ตอนนี้เรื่องได้จบแล้วโปรดให้ทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ